เริ่มจากนั่งคุยกับพี่สาวว่าเราน่าจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน รับบรรยากาศดีๆ หลังจากพูดออกไปไม่นาน สถานที่ท่องเที่ยวมากมายก็โผล่ขึ้นมา เหมือนคนเก็บกดไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนมานานมาก แต่ข้อสรุปสุดท้ายก็มาจบที่เขาใหญ่ และด้วยความกังวลที่มีเรื่องคนเยอะๆ รถติดระหว่างเส้นทาง เลยเลือกที่จะเดินทางผ่านเส้น ฝั่งปราจีนบุรี เข้าสู่เขาใหญ่ด้วยด่านเนินหอม หลังจากผ่านด่านเขาใหญ่ไม่นาน แน่นอนครับว่าเราก็จะได้รูปและวิดีโอมุมสวยๆมากมาย จากอีกฝั่งหนึ่งที่คนมักจะเดินทางไปน้อยกว่า ที่เที่ยวแรกของเราขึ้นไปยังเขาเขียว นั่นก็คือผาตรอมใจ พื้นที่ที่นี่เป็นเขาหินทราย สูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีฝนตกชุก และมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี จนถูกปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบเขา และมีพืชพันธุ์ไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ตลอดทั้งปี และที่น่าเสียดายเราไม่ได้แวะเข้าไปที่จุดชมวิวผาเดียวดาย เนื่องจากทางอุทยานมีการขึ้นป้ายว่าเส้นทางเนี่ยไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้เนื่องจากไม่ปลอดภัย อยู่ระหว่างการปรับปรุง จริงๆสาเหตุหลักก็น่าจะมาจากกรณีที่มีผู้ตกลงไปจากหน้าผาและเสียชีวิตก่อนหน้านี้เพียงไม่นาน หลังจากออกเดินทางจากผาตรอมใจแล้ว ไม่นานมากนักเราก็เดินทางมาถึงน้ำตกเหวสุวัตที่นี่เป็นน้ำตกจากลำห้วยลำตะคองที่ไหลผ่านหน้าผาหินทรายโค้ง สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร สู่แอ่งน้ำด้านล่างที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหน้าฝนที่มีน้ำมากและมีกระแสน้ำแรง ส่วนในช่วงหน้าแล้งก็จะมีปริมาณค่อนข้างจะน้อยสำหรับน้ำ และก็จะมองเห็นสายธารน้ำตกเล็กๆ จนเห็นเป็นโพรงของถ้ำหลังน้ำตก บริเวณโดยรอบน้ำตกจะเป็นป่าดิบชื้นที่มีความร่มรื่นมากเลย และด้วยการเดินทางมาจากทางหลักเขาใหญ่มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวด้านหน้าๆหลากหลายที่ ผมเองก็อยากจะแวะทำความรู้จักกับสถานที่ให้มากขึ้น แต่พอเจอนักท่องเที่ยวเยอะๆในสถานที่ต่างๆ ประกอบกับ ช่วงเวลาที่ผมเดินทางมากับพี่เนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาเลย ความหิวจึงกลายเป็นผู้นำ มุ่งหน้าสู่ด้านหน้าเขาใหญ่ลงเขาอย่างรวดเร็วแบบม้วนเดียวจบ มาจอดอีกทีก็บริเวณร้านอาหารหน้าเขาใหญ่แล้วครับ เห็นร้านอาหารคนเยอะๆ เวลาเราเข้าไปซื้อเราก็จะมักคิดว่าโอเคร้านไหนคนเยอะก็น่าจะอร่อยถูกไหมครับ แต่ว่าคุยกับพี่ไว้ว่าเราขอเลือกร้านที่คนไม่เยอะจะได้อาหารอย่างเร็วๆ หลังจากนั้นเราก็เดินตรงไปร้านสุดท้ายก่อนจะถึงทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งหน้า หลังจากรับรู้รสชาติอาหารก็อร่อยดีเหมือนกันจำเป็นต้องเป็นร้านที่คนเยอะเลย ดูเวลาที่เหลือตกลงกับพี่ว่าเข้าที่พักเลยละกัน เพราะว่าดูเวลาก็เป็นบ่ายแก่ๆ ไปเก็บรูปและบรรยากาศที่พักของวันนี้ก็ได้ สำหรับที่พักในคืนแรกนั้น เราพักกันที่ Rain Tree Residence เขาใหญ่ ตัวโรงแรมนั้นตั้งอยู่กลางธรรมชาติมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น ที่นี่มีศูนย์รวมกิจกรรมสำหรับเด็กๆ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ พาเด็กๆมาเที่ยวพักผ่อนน่าจะเหมาะสมกับที่นี่มาก มีสระว่ายน้ำกันถึงสองจุด มีห้องสมุดให้บริการ สามารถหยิบหนังสือเข้าไปอ่านได้ในห้องพัก มีกิจกรรมตอนเช้าให้เดินศึกษาธรรมชาติ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันแบบครอบครัวกันเลย หลังจากพักกันเต็มอิ่มแล้ว หลับกันเต็มตื่นตลอดทั้งคืน ได้เวลาออกเดินทางทำความรู้จักสถานที่ใหม่ๆอีกวัน เริ่มวันด้วยการเข้าหาของหวานๆ อย่างเช่น The Chocolate Factory ที่ตั้งเด่นอยู่เส้นทางเขาใหญ่นั่นแหละครับ ที่นี่มีเหล่าบรรดาช็อกโกแลตให้เราเลือกทานแบบหลากหลาย แล้วแต่ชาว BuyDee Travel จะชอบและเลือกสรรได้เลย และจุดเป้าหมายต่อไปหลังจากที่เราได้เต็มอิ่มกับของหวานแล้วนั่นก็คือเขาใหญ่ Art Museum ที่นี่มีเงื่อนไขในการเข้าชมอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือถ่ายรูปได้อย่างเดียว ห้ามถ่ายวิดีโอ ชื่นชมกับงานศิลป์ไปกันแล้ว มาต่อกันด้วยรสพระธรรมกันเลย และที่เราจะไปนั่นก็คือ วัดภูหายหลง เป็นวัดที่มีสถานที่ตั้งอยู่บนภูเขาอำเภอปากช่องนครราชสีมานี่แหละครับ เป็นวัดป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่น สามารถขับรถขึ้นไปบนตัวภูเขาได้เลย แล้วก็เดินขึ้นบันไดอีกเล็กน้อยเพื่อไปยังอุโบสถที่มีสถาปัตยกรรมงดงามอยู่ด้านบน ที่นี่เห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว อากาศดี แม้ว่าจะมาตอนสายๆแบบผมแล้วก็ตาม และหลังจากเต็มอิ่มกับรสพระธรรมกันไปแล้ว เวลาก็ล่วงเลยมาถึงตอนเที่ยงอีกจนได้ มองหาร้านอาหารทานกัน เป็นอีกวันหนึ่งที่เต็มไปด้วยความทุลักทุเล เพราะว่าเราเข้าไปร้านอาหารร้านแรก เขาก็บอกว่าครัวปิดครับ เข้าไปร้านอาหารที่สอง เขาบอกว่าพี่ต้องรออีกแปดคิวนะ สรุปมันจบกันที่ร้านครัวคุณสมจิตแรสนัวเขาใหญ่ ร้านอาหารหน้าตาธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดาจัดกันไปแบบอิ่มๆครับ หลังจากอิ่มแล้วเดินไปฝั่งตรงข้าม ที่เราเอารถไปจอดกันไว้ นั่งชิลคาเฟ่สักพัก เพื่อเติมความหวานอีกนิด พร้อมที่จะลุยกันต่อ และขับรถกันไปต่ออีกนิดนึง นั่นก็คือ หลวงปู่ทวดเขาใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูงมากถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร ตั้งอยู่ ภายในพุทธอุทยานอาณาจักรหลวงปู่ทวด ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเช่นกัน ตั้งโดดเด่นอยู่ท่ามกลางขุนเขาเขียวขจีและธรรมชาติอันงดงาม สร้างความเลื่อมใสให้แก่ผู้พบเห็น ใจจริงก็อยากจะแวะเข้าไปในเขาวงกตข้างๆด้วย แต่ด้วยเวลาที่มีแล้วและบรรยากาศก็เริ่มครึ้มๆ เลยไม่ได้แวะ มุ่งหน้าต่อไปเข้าที่พักสำหรับวันนี้ นั่นก็คือ ลาคาเซต้าบายทอสกานาวัลเล่ ที่นี่เป็นโรงแรมหรูระดับต้นๆ เลยก็ว่าได้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และที่สำคัญมีมุมให้ถ่ายรูปทุกที่ ไม่ว่าจะไปมุมไหนก็สวยทั้งหมด แต่ที่นี่มีข้อห้ามอยู่ก็คือห้ามบินโดรนนะครับ โรงแรมออกแบบให้คล้ายกับหมู่บ้านเล็กๆ ริมเขา ใกล้กับอุทยานเขาใหญ่ ภายใต้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเงียบสงบ พร้อมสับไปด้วยร้านอาหารและสระว่ายน้ำสวยริมทะเลสาบ ผมเองก็จองห้องพักไว้กับพี่ เป็นห้องพักริมทะเลสาบ วิวสระน้ำ บรรยากาศดีเลยครับ นอกจากโซนห้องพักแล้วก็ยังมีโซนทอสคานาวัลเล่ทาวน์สแควร์ที่มีร้านอาหารต่างๆ ผมเองก็ไปแวะฝากท้องมื้อเย็นกับอาหารเบาๆที่ร้าน Vino Cafe and Wine Bar นั่งชิลรับบรรยากาศก่อนที่จะเข้าที่พักสำหรับคืนนี้ และเช้าของอีกวัน ผมก็ตื่นขึ้นมาชื่นชมบรรยากาศบริเวณริมสระน้ำอีกเล็กน้อย หลังจากนั้นก็จัดกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทางวันสุดท้ายกันแล้ว ที่แรกที่ขับรถผ่านแบบไม่ได้ตั้งใจนั่นก็คือ อ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพง ที่นี่บรรยากาศดีครับ วิวสวยมาก เห็นริมทะเลสาบสวยๆกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ และเป้าหมายถัดไปที่เราจะไปจริงๆระหว่างทางเรามีเป้าหมายหลายอย่างเลยครับ แต่ว่าด้วยฟาร์มพืชพันธุ์ ฟาร์มดอกไม้ หลายๆที่ยังไม่พร้อมให้บริการ เราเลยมุ่งเป้าไปที่ฟาร์มเห็ด มิสเตอร์มัชรูม วังน้ำเขียวฟาร์ม ที่นี่นอกจากมีเห็ดต่างๆแล้ว ก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากเห็ดและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นยาหม่องลูกชิ้นเห็ดหอม และสินค้าอื่นๆอีกเต็มเลยแต่ที่น่าเสียดายครับผมว่าตัวฟาร์มเองเนี่ยเขายังไม่เปิดให้ชมโรงสาธิตการเพาะเลี้ยงเห็ดฤดูหนาว ก็ได้แต่เพียงเก็บบรรยากาศภายนอกตรงช็อปมาฝากกันครับและสถานที่สุดท้ายของทริปนี้นั่นก็คือโรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียว ที่นี่ตั้งอยู่ริมบึงขนาดใหญ่ท่ามกลางต้นไม้และทิวเขา บรรยากาศดีชวนง่วงนอน เนื่องจากผมขับรถตลอนมาทั้งวันอ่ะนะ มันก็แบบง่วงๆกันไปแต่เคยคิดไหมครับว่าทำไมคนเราถึงพาตัวเองไปลำบากกับการเดินทาง จริงๆแล้วอะครับ มันก็เป็นความทุกข์ที่อยากจะเข้าไปสัมผัส หลายๆคนอาจจะเรียกมันว่าความสุขซะด้วยซ้ำ การเดินทางไปด้วยความหวังในใจ และลึกๆของคนเดินทางจริงๆแล้วเนี่ย ย่อมคาดหวังว่าจะไม่เดินทางเพียงลำพัง ความหวังและความกลัวมันไม่สามารถครอบครองพื้นที่เดียวกันในเวลาเดียวกันได้ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะครับว่าจะเลือกอะไร หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยและสุขสบายดี ฝากติดตามด้วยครับ